ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้พบว่าแนวโน้มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะ ทำให้ทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมาติดตั้งโรงพยาบาลสนามเป็นครั้งที่สอง เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่โรงพยาบาลสนามอาคารชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา กำลังพลจากกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารี ได้ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และเทศบาลนครนครราชสีมา เข้ามาล้างสิ่งปนเปื้อนทำความสะอาดภายในโรงพยาบาลสนาม เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคโดยทำความสะอาดบริเวณโดยรอบอาคาร โถงทางเดิน ห้องน้ำ และยังช่วยกันประกอบเตียงผู้ป่วย ขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่รุนแรงเข้าพักรักษาตัว ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการกลับมาใช้โรงพยาบาลสนามอาคารชาติชายฮอลล์เป็นครั้งที่สองนะคะ หลังจากปิดให้บริการไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา กลับมาพบผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สำหรับโรงพยาบาลสนามนี้มีเกณฑ์การคัดเลือกผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่แสดงอาการ ไม่มีโรคประจำตัว มีอาการไม่รุนแรง โดยผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตนเองได้เมื่อผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลสนาม ก็จะมีการให้คำแนะนำจากแพทย์และพยาบาล ติดตามอาการรักษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งแพทย์จะทำการรักษาผู้ป่วยตามอาการ เพื่อให้เกิดความมั่นคงด้านสุขภาพของประชาชน และลดความแออัดให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาด้วย ส่วนทางด้าน